สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองกนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมจะมาตอบคำถามที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าอยากได้คาถาบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณโณอยากได้คาถาอาราธนาวัตถุมงคลองค์ท้าวเวสสุวรรณโณ ใช้คาถาไหนดีพี่นะทำยังไงดีพี่นะวันนี้ผมได้ไปพูดคุยนะกับน้องๆพี่ๆหลายๆท่านที่อยู่ในสายท้าวเวสสุวรรณโณนะไปสืบเสาะหาคาถามาให้นะครับนะเขาก็เลยให้มาหนึ่งคาถานะเขาบอกคาถาเนี้ยนะเราสามารถใช้ได้ในการอาราธนาวัตถุมงคลหรือกราบไหว้สักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณโณอย่างบางคนมีหิ้งองค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่ที่บ้านนะครับนะเราก็จุดธูป9ดอกเวลาจะไหว้ท่านนะจุดธูป9ดอกเสร็จแล้วตั้งนะโม3จบแล้วก็ว่าด้วยคาถานี้นะครับนะส่วนพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับนะอยากจะอาราธนาวัตถุมงคลองค์ท้าวเวสสุวรรณโณขึ้นคอไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระผงนะครับรูปหล่อผ้ายันก็ใช้คาถานี้ได้เลยตั้งนะโม3จบนะครับนะแล้วก็ท่องคาถานี้ตามความสะดวก1จบ3จบ5จบได้เลยหรือบางคนอาจจะท่องคาถานี้ก่อนนอนนะครับนะก็อาราธนาคาถานี้ก่อนนอนได้ขอบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณโณมาปกปักรักษาคุ้มครองให้เรานอนหลับฝันดีนอนอย่างมีความสุขนะครับไม่มีสิ่งใดมาก่อกวนหรือจะเดินทางไปไหนมาไหนจะอาราธนาคาถานี้ให้องค์ท้าวเวสสุวรรณโณมาปกปักรักษาคุ้มครองพี่ๆน้องๆทุกท่านนะให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายใดๆทั้งปวงก็ได้นะถ้าพี่ๆน้องๆพร้อมแล้วไปฟังพร้อมๆกันและไปสวดพร้อมๆกันเลยครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ทะนะกาโม ละเพทะนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวนังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระนังสุขัง อาระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสะ ภุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ทะนะกาโม ละเพทะนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวนังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระนังสุขัง อาระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสะ ภุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ทะนะกาโม ละเพทะนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวนังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระนังสุขัง อาระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสะ ภุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ทะนะกาโม ละเพทะนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวนังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระนังสุขัง อาระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสะ ภุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ทะนะกาโม ละเพทะนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวนังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระนังสุขัง อาระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสะ ภุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ทะนะกาโม ละเพทะนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวนังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระนังสุขัง อาระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสะ ภุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ทะนะกาโม ละเพทะนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวนังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระนังสุขัง อาระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสะ ภุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ทะนะกาโม ละเพทะนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวนังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระนังสุขัง อาระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสะ ภุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ทะนะกาโม ละเพทะนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวนังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระนังสุขัง อาระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสะ ภุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ